สวัสดีค่ะ ฉันชื่อซูเฟีย สุหลง เรียกสั้นๆ ว่ายาดา ทุกคนเคยรู้จักกับการโดนบูลลี่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ชีวิตประจำวันของฉัน เพราะฉันจน การบูลลี่กลายเป็นเรื่องตลกในกลุ่มเพื่อนๆ
อีคนจนสกปรก เสียงดังนอกคอก
ตัวอีตัวประหลาดจิ
นี่หยุดนะ พวกเธอทำอะไรกัน
ก็นางนี่มันจนจะทำอะไรก็ได้ปะ
ใช่ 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 ไม่เป็นไรนะยาดา
ในชีวิตฉันก็คงมีเพื่อนที่สนิทแสนน่ารักอีกคน คือนาเดีย ถ้าไม่มีนาเดีย การไปเรียนของฉันก็คงไม่มีความสุข
นี่พวกเธอได้กลิ่นอะไรกันไหม
กลิ่นอะไรหรอ
ก็เหม็นสาบคนจนไง
โคตรเหม็นเลยอะ
อี เหม็นจริงด้วยอะ
ออกไปดิ ไอ้เจ้าคนจน
นี่มันตู้ของบุตรฉันอย่า
ออกไปเลยนะ
เชอะ เชอะ พวกเราไปกันเถอะ
ยาดา เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำก่อนนะ
นาเดีย มันต้องไปเรียนไปพบทำไมเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน